สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะเราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแบ่งประเภทของผู้เล่นในเกม Undecember ในความเห็นของ Nonnoi เนาะซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ในการที่จะสื่อสารแล้วก็ให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะเราอยู่ในกลุ่มไหนแล้วเราจะพัฒนาตัวละครหรือว่าจะสามารถหา ruby หรือว่าหาเงินจากเกมนี้ได้ยังไงนะครับก็เราแบ่งตามตารางนี้นะครับก็คือเป็นกลุ่มมือใหม่นะกลุ่มผู้เล่นทั่วไปนะครับแล้วก็ระดับมือโปรแล้วก็พ่อค้ารายใหญ่สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะเล่นวันละ 1-2 ชั่วโมงความเข้าใจในตัวเกมเนี่ยเนื่องจากเป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาเท่าไหร่นะครับก็เต็ม 10 ก็ให้สัก 3 คะแนนนะ ruby ที่หาได้ในตอนนี้เนี่ยมันก็หาไม่ค่อยได้หรอกครับ content ของมือใหม่เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่ง Act ซะส่วนใหญ่นะ Act 1-13 แล้วก็ฟาร์ม map ที่เลเวลน้อยกว่า 155 นะครับเป็นช่วงพัฒนาตัวละครนะเราต้องลงทุนลงแรงไปก่อนแต่ใช้เวลาไม่นานถ้าเพื่อนๆขยันฟาร์มแล้วก็ขยันหาเทคนิคเนาะในกลุ่มผู้เล่นทั่วไประยะเวลาการเล่นก็ยังไม่เยอะครับประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงต่อวันนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจในตัวเกมแล้ว content ไหนจะไปลงอะไรยังไงจะทำของยังไงเริ่มทำของเป็นในกลุ่มผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำเงินเป็นกอบเป็นกำมากนะก็อารมณ์ซื้อมาขายไปก็อยู่ในจุดที่ว่าเล่นเอาสนุก content ก็จะเป็นพวกลง map level 155 ขึ้นไปอาจจะถึงสัก160 165 แล้วก็เริ่มลง map Exodium T3 ถึง12 สามารถ drop พวกของ Essence ต่างๆให้เอามาขายได้เนาะการลง map ตะเกียง map เหมืองเพื่อพัฒนาตัวละครนะครับถัดไปก็เป็นกลุ่มมือโปรนะมือโปรนี่ต้องเล่นแค่ไหนนะผมแนะนำว่าคือเกมนี้มันเป็นเกมฟาร์มเนาะอย่างน้อยคุณต้องประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปนะอาจจะถึงสัก4ถึง6ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับเนาะความเข้าใจในตัวเกมนี้ก็คือรู้ทุกช่องทางและเต็ม10ก็คือให้8ถึง10คะแนนเลยนะวงนี้รู้หมด ruby ที่หาได้เนี่ยก็เริ่มจะขายได้มากกว่าซื้อแล้วนะครับแต่ถามว่าขายได้เยอะไหมเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันเกมนี้ใช้ดวงในการ drop ค่อนข้างเยอะ content ที่ฟาร์มก็คือ spam champion อะ map hardcore 0นะครับจะ0ถึง1ก็ได้แล้วแต่ Exodium Tier 12เนี่ยมัน drop พวก Essence ขายแบบยิบยิบย่อยๆแต่กลุ่มที่เป็นหา ruby ขายเนี่ยเขาก็จะสแปมแต่แชมเปี้ยนเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของ unique เทพ tier 34เนาะ drop มาทีก็100บี้ถึง1,000บี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ลุ้น drop พวกลาไคมานะจริงๆผู้เล่นทั่วไปก็ drop ได้นะแต่ว่าแบ่งประเภทตามระยะเวลาที่เล่นแล้วกันนะครับถัดไปกลุ่มพ่อค้ารายใหญ่นะเป็นกลุ่มผู้เล่นที่มี ruby มาขายตลอดนะครับลงมาขายทีก็หลักพันหลักหมื่น ruby นะเวลาเล่นเนี่ยก็คือมากกว่า4ชั่วโมงต่อวันนะครับเนาะก็คือทำกันเป็นกิจวัตรเลยนะมีถึง12ถึง16ชั่วโมงก็มีนะเล่นทั้งวันนะครับขายมาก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 กว่าซื้อแน่นอนครับพ่อค้ารายใหญ่ก็ ทำเช็คเช่นเดียวกับมือโปรครับ spam แชมเปี้ยนนะครับผมดูของคุณเซลมาเขาฟาร์ม1,000ตัวของ unique tier 34 มา 5 ชิ้นใช่ไหมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณโอกาส drop 0.5% นะครับ200 ตัว drop ตัวหนึ่งอะแต่อันนั้นก็ต้องดูเรื่องของระดับความหายาก item ที่ตัวละครเรามีด้วยนะว่าเรามีมากแค่ไหนนะครับทำได้แบบสัก 500% บวกๆก็จะดี ขายอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยทุกคนก็จะขายพวก essence อยู่แล้วนะ essence พวกนี้ขายได้หมดเลยนะเสริมหน้าเสริมหลังนะ essence เปลี่ยนแปลง unique นะครับหมุนเวียนตำนานนู่นนี่นั่นนะถ้า drop มาก็ขายนะเวสเปอร์ถ้าเล่นโหมด hardcore ก็จะมี essence serpent นะครับพวกนี้ขายได้หมดเนาะก็ลองไปดูในตลาดมีราคาแล้วก็ขายได้นะครับ กล่องพวกการ์ดพวกนี้ขายไม่ได้นะอ๋อเดี๋ยวนะมันมีการ์ด unique tier 6นะครับฝันร้ายของคาริโคดาตัวนี้มันจะ drop พวกเหรียญตลาดมืดเนาะพวกนี้ก็ขายได้ครับแบบละ 10-20 บี้เนาะ กลุ่มวัตถุดิบ อันนี้ Nonnoi ไม่ค่อยได้มีอะไรขายเท่าไหร่นะคริสตัลของเท้าก็ขายได้ครับไม่แพงมากนะ แล้วก็ขายได้อยู่เนาะแล้วก็กลุ่มพวกนี้ร่องรอยการกำเนิดของอาวุธอันนี้ระดับสูงเนี่ยอันนี้น่าจะขายได้อยู่ครับเนาะในส่วนของยันนะจริงๆเดี๋ยวจะทำคลิปวิธีคัดเลือกยันมาขายให้นะจริงๆมันก็หลักๆก็เป็น crit damage ความเสียหายแล้วก็ตีเบิลนะครับที่จะขายออกง่ายๆนะถ้า3ออกตรงขายได้แน่นอนถ้าราคาไม่แพง ในกลุ่มวัตถุดิบ content ดวงตาที่3นี่ก็ขายได้บ้างนะแล้วแต่ดวงนะครับหลักๆก็มีขายแค่นี้แหละแล้วก็จะเป็นพวกของ unique tier 3-4แล้วแหละอีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องมาเช็คก็คือตลาดมืดเนาะทุกคนควรจะต้องเช็คเป็นนะครับก็คือกล่อง Exodium ตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มทุก8โมงเช้า11โมงแล้วก็บ่าย3นะครับมัน reset 3เวลาเนาะ ซึ่งตรงนี้มันมีโอกาสสุ่มถ้ามันได้เป็นหีบที่มันแบบดูแบบหรูหราหมาเห่าเนี่ยราคาประมาณ 7,000 ถึง 50,000 อันนี้ควรที่จะจัดเก็บไว้นะครับเนาะแล้วก็ค่อยมาสะสมเหรียญนี่ของ Nonnoi มีหีบ 7,000 อยู่นะของที่ drop เนี่ยมันก็จะ drop เป็น tier 3-4 ของดีๆนะแต่ว่าหีบ 7,000 เนี่ยก็จะไม่ได้ดีมากถ้าดีจริงเนี่ยก็คือหีบละ 50,000 นะครับก็แนะนำว่าเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยสะสมเหรียญมาดึงเอานะครับราคาอยู่ประมาณ 6,000 นะ 6,000 บี้ก็ 1,000 2,000 นะเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับตัวยานที่บอกว่าขายได้นะ crit damage ตีเบิลอะไรอย่างเงี้ยนะขายได้ Nonnoi ขายได้150 B นะถ้าเป็นช่วงแรกๆนี้น่าจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าคนมันแย่งกันหานะครับช่วงนี้เซิร์ฟเปิดมาประมาณ2เดือนแล้วมันก็อาจจะลดหลั่นกันไปเวลาเขาสแปมกันเนี่ย Nonnoi จะพูดเรื่องการ spam map นิดนึงเนาะสมมุติว่าเราเลือกลงระดับยากนะครับ ก็ วิธีการเนี่ยก็คือเราวิ่งไปตีแชมเปี้ยนเลยไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะครับถ้าเจอแชมเปี้ยน ฆ่าแชมเปี้ยนได้ก็ออกนะอ้าว เกมเด้งก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。